เสียงสร้างอนาคต คำพูดของเราในวันนี้กำลังสร้างอนาคตวันหน้าให้กับเรา พ่อแม่ส่วนใหญ่มักจะพูดถึง จุดด้อยหรือจุดที่ไม่ดีของลูกบ่อยๆ นั่นแสดงว่าพวกเขากำลังสร้างอนาคตเหล่านั้นให้กับลูกๆของพวกเขาเอง ใครที่เป็นพ่อแม่อยู่หรือเป็นผู้ใหญ่ที่กำลังดูแลเด็กๆอยู่ พึงระวังพลังแห่งเสียง ของตัวคุณเอง เพราะคุณกำลังจะสร้างอนาคตที่ดีหรือไม่ดีให้กับเด็กๆหรือลูกหลานในบ้านของคุณก็เป็นได้นะคะ คำพูดหรือพลังแห่งเสียงนั้นมีอิทธิพลอย่างมากต่อความคิดความเชื่อและจิตใจของผู้คน โดยเฉพาะในวัยแรกเริ่มของชีวิตหรือในวัยเด็ก ถ้าหากพ่อแม่รักและปรารถนาดีต่อลูกๆ ก็ควรที่จะส่งเสริมในจุดที่เป็นข้อดีของพวกเขา เมื่อพวกเขาได้รับคำยกย่องชมเชย พวกเขาก็ย่อมจะนำจุดเด่นหรือข้อดีเหล่านั้น พัฒนาให้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมแล้วคุณจะได้พบกับความมหัศจรรย์ที่พวกเขาสร้างไว้ในอนาคตของพวกเขาเองค่ะ